ดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกติกาของ SORCA นะครับ SORCA ก็คือเป็นกติกาสากลนะครับ ที่ใช้ในการแข่งรถสเกลนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราไปคุยเรื่องคลาส หนึ่งไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาคุยเรื่องคลาสสองนะครับ คลาสสอง คลาสสองเขาก็จะมี มีข้อที่ ให้ เช็คเนี่ยว่ารถแบบไหนเนี่ยที่ เอ่อเวลาแข่งเนี่ยให้ไปอยู่คลาสสองนะครับ ก็คือ ก็จะมีข้างบนเนี่ยจะเขียนว่ารายละเอียดก็คือ คือเป็นเป็นรถเนี่ยที่ เอ่อไม่จำเป็นที่ต้อง ถูกกฎหมายขนาดเอ่อถึงขนาดที่วิ่งบนถนนแล้วตำรวจไม่จับก็คือถ้าเกิดเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยเขาก็ระบุว่าเป็นรถที่เป็นลักษณะที่วิ่งบนถนนเป็นรถออฟโรดเนี่ยที่วิ่งหรือ เอส ยู วี ที่ที่วิ่งบนถนนได้แล้วตำรวจไม่จับนะครับ แต่ว่า แล้วก็ลงไปในทางออฟโรดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวคลาสสองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรถที่ถูกกฎหมายเป๊ะทุกอย่างเหมือนกับว่ารถที่แบบวิ่งบนถนนได้เหมือนกับว่าเราเอารถนี้ไปวิ่งแล้วตำรวจไม่จับอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเอารถอีกตัวคลาสสองเนี่ยไปวิ่งเนี่ยอาจจะตำรวจอาจจะจับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออาจจะลดความ สมบูรณ์ของของตัวตัวถังอ่ะให้ลงไปกว่าคลาสหนึ่งนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นก็คืออย่างเช่นก็คือตัว ตัว body เนี่ยมันก็จะตัดแต่งได้นะครับ ตัว body ข้างหน้าเนี่ย อ่านี้อย่างเช่นพวกตัวตัวตัว body อะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับคร่าวๆแล้วก็ตัวคลาสสองเนี่ยก็ ความกว้างของเกจนะก็คือเอ่อไม่เกินเอ้ยไม่ใช่ไม่เกินอย่างน้อยสิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็ อ่าอ่าต่อเริ่มเริ่มเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือ การกำหนดลักษณะของรถ ในการแข่งขันคลาสสองนะครับหรือคลาสสองนะครับก็คือเป็นรถแบบออฟโรดนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถที่วิ่งถนนได้แบบถูกกฎหมายเหมือนกับรถคลาสหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถที่แบบแต่ง แต่งเอาไว้เอาไว้สำหรับเข้าป่าเท่านั้นโดยประมาณนั้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่ารถที่ไม่แต่งเนี่ยก็ลงได้สามารถลงได้นะเพราะว่ามันก็มีคะแนนที่เป็นสเกลนะครับแต่ว่านี่มันจะเป็น checklist ว่า list แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะลงคลาสสองได้นะครับ จะไปลงคลาสหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะกำหนดด้วยขนาดยางนะครับหนึ่งก็คือนะครับคลาสสองนะครับเป็นบอดี้อ่อนหรือบอดี้แข็งก็ได้นะครับแต่เรื่องบอดี้อ่อนหรือบอดี้แข็งเนี่ยสำหรับบอดี้อ่อนเขาไม่มีคะแนนนะครับแต่ว่าบอดี้แข็งเนี่ยเขาจะมีคะแนนให้นะครับสิบสองคะแนนนะครับ เหมือนกับตัวคลาสหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยนะครับเคหนึ่งบอดี้อ่อนหรือบอดี้แข็งก็ได้นะครับสองก็คือการตัดแต่งบอดี้นะครับสมมติแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเวลาตัดแต่งบอดี้เนี่ยบางคนก็จะ เขาจะสามารถที่จะเราไปดูในในใน YouTube นะเขาสามารถที่จะตัดเนี่ยตรงเนี้ยตัดบอดี้ออกไปได้เลยนะครับแบบเฉียงเฉียงอย่างเงี้ย ตัดเฉียงออกไปได้เลยแต่ว่าความกว้างของบอดี้ข้างหน้าเนี่ยต้องมีความกว้างอย่างน้อยนะครับสองในสามของตัว ห้องโดยสารความกว้างของห้องโดยสารนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแหลมๆออกมาอย่างนี้ได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่สำหรับล้อที่แบบว่าเวลายุบแล้วมันก็จะอาจจะแบบว่ามันก็จะให้ตัวได้ได้เยอะนะครับเขาก็จะให้ตัดแต่งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย กระบะด้านหลังเนี่ยก็สามารถตัดแต่งได้อีกนะครับก็คือ ตัวกระบะเนี่ยตัวกระบะตรงเนี้ยส่วนเนี้ยก็ให้เท่ากับตัว ที่ที่ติดกับตัวห้องโดยสารเนี่ยก็เท่ากับห้องโดยสารนะฮะแต่ว่าตัว ตัวปลายปลายเนี่ยตัวตัวท้ายกระบะเนี่ยตัวท้ายกระบะตรงเนี้ยก็สามารถที่จะตัดได้นะเฉียงเฉียงนี้มาได้เลยนะครับเนี่ยเฉียงแต่ว่าความกว้างตรงเนี้ย ต้องกว้างอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของห้องโดยสารนะครับสมมุติว่าห้องโดยสารเรากว้างประมาณสัก ยี่สิบเซนนะครับครึ่งหนึ่งถึงห้องห้องห้องโดยสารในความกว้างตรงนี้ก็คือต้องสิบเซนเพราะฉะนั้นเราจะตัดเฉียงปุ๊บมาแล้วตรงนี้เหลือแค่สิบเซนอันนี้ก็ลงได้นะครับถือว่าเป็นข้อพิเศษที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวคลาสหนึ่งเรื่องการตัดแต่งบอดี้เพราะว่าคลาสหนึ่งจะตัดตัดบอดี้แบบนี้ตัดไม่ได้นะครับอันนี้คลาสสองเขาเลยเปิดโอกาสให้ ตัดได้นะครับเพื่อที่มันจะเป็นรถที่ค่อนข้างหนักไปทางที่สำหรับการแข่งขันนิดนึงแต่ว่าคนที่มีรถบอดี้แบบธรรมดาเนี่ยก็มาลงได้นะครับ เพราะว่าผมว่า บอดี้เมืองไทยกับเมืองนอกเนี่ยมันราคามันต่างกันนะครับบอดี้เมืองไทยเนี่ยกว่าจะทำสีกว่าจะอะไรเยอะแยะเนี่ยมันจะมีราคาสูงกว่าบอดี้ที่ที่เมืองนอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตนะครับเขาก็เลยออก กฎอันนี้มาก็เผื่อๆไว้สำหรับทั่วโลกนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะไปปรับใช้ยังไงนะครับ ก็สามนะครับ ในการตัดแต่งบอดี้แบบไม่มีหลังคานะครับสมมติว่าผมมี อันเนี้ยมีตัว จี๊ปเชอโรกีเนี่ย แต่ว่าอยากจะทำให้มันแปลกๆไว้แบบว่าแบบนี้มันก็เหมือนเหมือนกับรถทั่วไปหรือว่าอาจจะ ซี จี มันอาจจะสูงนะครับจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเราก็เขาบอกเออผมก็เลยอยากจะตัดเอาหลังคานี้ออกเลยนะครับเขาบอกว่าเอาออกได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีภายในให้ครบนะครับก็คือมองลงไปปุ๊บเนี่ยไม่ใช่มองเห็นชุดไฟแบตเตอรี่ เกียร์เกอร์อะไรมองจากข้างบนหรือมองทะลุจากกระจกลงไปเนี่ยมองมองเห็นเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาหลังคานี้ออกนะครับก็ต้องทำ roll bar นะครับหนึ่งก็คือต้องทำ roll bar เพื่อที่ปิดในช่วงที่ที่เป็นคนขับเนี่ยเขาก็บอกว่าเพราะว่าด้วยความสมจริงเขาบอกว่าเวลาคว่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตัว roll bar เนี่ยก็จะได้ช่วยปกป้องคนขับไม่ให้ตายนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือมี roll bar นะครับสองก็คือชุด roll bar เนี่ยต้องทำให้เหมือนจริงๆให้มันแข็งแรงนะแล้วก็ มีภายในซึ่งภายในก็มีสี่ สี่ปัจจัยไอ้สี่ข้อที่จะต้องมีนะครับหนึ่งก็คือคอนโซลหน้า สองคือพวงมาลัยนะครับสามคือเบาะนะครับสี่ก็คือพื้นห้องโดยสารนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็ก็ถ้าใครไม่อยากลำบากทำภายในนะก็ไม่ต้องไปตัดมันครับแต่ว่าตัวภายในเนี่ยก็จะมีคะแนนเนี่ยนะครับอันนี้เราพูดให้พูดเขาเป็นวางกรอบของ ของตัวบอดี้คร่าวๆให้ให้ให้ฟังนะเพราะว่าอย่างน้อยพอเป็นเป็นคลาสสองเนี่ยก็ มันอาจจะดูเป็นรถแข่งแต่ว่าก็ยังให้ดูเป็นรถสเกลอยู่นะครับ แล้วก็สี่ ชุดไฟทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้พูดถึงการตัดหลังคานะก็คือรถทุกแบบเนี่ยที่จะมาลงเนี่ยชุดไฟทั้งหมดเนี่ยต้องมองจากด้านบนหรือด้านข้างไม่เห็นนะครับก็คือแบบมองไปปุ๊บเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเรามีรถแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะเอาภายในหรอกนะครับ เราก็เลยเราก็ถ้าเกิดว่าอยากจะไม่ให้มองเห็นชุดไฟข้างล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นกระจกฟิล์มติดฟิล์มดำซะนะครับไม่มองจะได้มองไม่เห็น อ่าต่อไปนะครับ อันที่ห้านะครับกระจกบังลมหน้าเนี่ยบังลมหน้านี่คือกระจกบังลมหน้าเนี่ยมีหรือไม่ก็ได้นะครับถ้าเป็นคลาสหนึ่งต้องมีนะครับ คลาสหนึ่งต้องมี แล้วก็ห้านะครับกระบะท้ายทุกแบบเนี่ยต้องมีความยาวจนสุดแชสซีนะครับก็คือกระบะท้ายเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเรากระบะนี้มาใส่ปุ๊บเนี่ยกระบะนี้ก็ต้องมีความยาวให้สุดแชสซีแชสซีมีแค่ไหนก็กระบะนี้ก็ต้องคุมแชสซีนะครับ แล้วก็ เจ็ดกระบะท้ายต้องมีความกว้างอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็คือตรงตรงส่วนปลายเนี่ยก็ต้องมีความกว้างอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วต้องมีความกว้างอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของห้องโดยสารนะครับ สมมุติห้องโดยสารกว้างยี่สิบเซนอีกกระบะท้ายนี่ก็ตรงส่วนปลายนะไม่ใช่ส่วนหน้านะส่วนหน้าก็ต้องต้องไปอย่างเงี้ย ส่วนปลายก็กว้างไม่เกินเอ้ยอย่างน้อยสิบเซนนะครับสำหรับข้างหน้ายี่สิบ คือเซนหนึ่งเซนสองนะครับ แล้วก็ ห้ามรถที่มีแต่ห้องโดยสารอย่างเดียวก็คือถ้าเกิดว่ามีแต่หัวอย่างเดียวเนี่ยห้ามลงนะครับอย่างเช่นแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดมีหัวอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็เป็นแชสซีมีล้อมีอะไรเนี่ยห้ามลงนะครับเพราะว่า อันนี้อาจจะต้องไปลงคลาสสามนะแต่ว่าคลาสสองเนี่ยคลาสหนึ่งและคลาสสองเนี่ยห้ามลงนะครับมีเฉพาะหัวอย่างเดียว เพราะว่าเขาเขาคำนึงถึงเรื่องความสวยสเกลเป็นหลักนะครับนะครับข้อสิบก็คือ servo นะครับ servo เลี้ยวเนี่ยวางบนคานได้นะครับถ้าเป็นคลาสหนึ่งเนี่ย servo เลี้ยววางบนแชสซีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคลาสสองนะ servo วางบนคานได้เพราะเขาบอกว่าคือการที่ servo วางบนคานเนี่ยมันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการเลี้ยวได้ดีมากกว่า servo ที่วางบนแชสซีนะครับอันนี้เขาอนุญาตให้ได้นะครับเป็นคลาสสองนะครับก็ขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเป็นรถแบบกึ่งกึ่งรถแข่งนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดนะครับห้ามมีมอเตอร์วางบนคานหน้าและคานหลังนะครับก็คือเหมือนคลาสหนึ่งก็คือ การส่งกำลังเนี่ยคือมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็นสมมุติถ้าเกิดว่าเป็นรถไต่เนี่ยมันก็จะมีมอเตอร์วางหน้าวางหลังเพื่อที่จะไว้ให้ ให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นอิสระนะครับแต่ว่า คลาสหนึ่งคลาสสองเนี่ยห้ามนะครับห้ามมีมอเตอร์เนี่ยใช้ในการบังคับนะครับ แล้วก็สิบสองนะครับห้ามมีล็อกล้อหลังหรือ dig นะฮะก็คือล็อกล็อกปุ๊บแล้วข้างหน้าจะเลี้ยวแคบๆนี่ห้ามมีนะครับ แล้วก็สิบสามนะครับรถนะครับจะมีกี่ล้อหรือกี่คานก็ได้นะครับแล้วก็ wheelbase เนี่ยความฐานล้อเนี่ยไม่จำกัดนะครับจะสั้นจะยาวอะไรก็ตามสะดวกนะครับ รถมีกี่ล้อหรือกี่คานก็ได้อาจจะมีสี่ล้อมีหกล้อมีแปดล้อเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็ล้อนะครับใช้ได้ทุกขนาดนะครับตั้งแต่แต่ว่าไม่เกิน สองจุดสอง นะเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า สองจุดสอง นี่ใช้ได้หมดเลยครับ แล้วกันชนหน้าต้องกว้างกว่าแชสซีนะอย่างเช่นอันนี้นะครับก็คือถ้าเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยกันชนหน้าเนี่ย มันจะต้อง อยู่เต็มบอหน้า body เลยนะครับ นี่กันชนหน้าถ้าเป็นคลาสหนึ่งนะกันชนจะต้องอยู่ก็คือความกว้างของกันชนเท่ากับตัวกรอบกระจกเนี่ยอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นคลาสสองนะครับ ตัวกันชนหน้าเนี่ยขอให้กว้างเนี่ยอันนี้มันจะสั้นๆใช่ป่ะแต่ว่าสั้นแต่ว่ามันก็ยังกว้างกว่าแชสซีนะครับกว้างกว่าความกว้างของแชสซี อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลาสสองเนี่ยกว้างกว่านะนิดนึง ก็ใช้ได้ ต่อไป แชสซีนะครับต้องเป็น ความยาวแชสซีก็ก็จะต้องมีความยาว ก็คือ เดี๋ยวนะ แชสซีต้องเป็นแบบยาวเต็มใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับความยาวก็คือแล้วก็ความยาวกันชนหน้าถึงกันชนหลังเนี่ยต้องมากกว่าสามนิ้วนะครับรวมกันเนี่ย มากกว่าสามนิ้ว จากฐานล้ออ่าก็คือ ยกตัวอย่างเช่น ก็คือตัว กันชนหน้าของรถคันนี้กับคันนี้กับหน้าหน้าหลังเนี่ยเวลาเราวัดปุ๊บเนี่ยเราดูว่าฐานล้ออยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะเราก็วัดจากฐานล้อมาถึงตรงท้ายเนี่ยสมมติว่าวัดได้ สองนิ้วเนี่ยจากนี้มาถึงนี่นะครับแล้วก็วัดฐานล้อตรงนี้มาถึงกันชนหน้าอันนี้ได้สองนิ้วอันนี้ก็แปลว่าเกินสามนิ้วรวมกันหน้าหลังเนี่ยเขาให้เกินสามนิ้วนะครับอันนี้เป็นสี่นิ้วแล้วก็เกิน นะ ต่อไป รถที่ใช้กระบะ รถที่ใช้กระบะท้ายแบบเรียบเนี่ยไม่ต้องมีกันชนหลังนะครับ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับแชสซี ต้องเป็นแบบยาวเต็มอันนี้บอกไปแล้วนะครับ สิบแปดก็คือฐานล้อไม่ต้องตรงกับซุ้มซุ้มล้อก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำกัด wheelbase ครับก็คือฐานล้อเนี่ยปกติถ้ามันเป็นตัว ตัวคลาสหนึ่งเนี่ยตัวฐานล้อเนี่ยจะต้องตรงกับซุ้มนี้นะครับข้างหน้าและหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวคลาสสองเนี่ย อีล้อมันจะยื่นออกไปข้างหน้าก็ได้นะครับหรือว่าล้อจะยื่นออกมาเกินตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคลาสหนึ่งเนี่ย ล้อเนี่ย หนึ่งก็คือซุ้มต้องตรงนะครับสองก็คือล้อเนี่ยจะยื่นเกินกันชนหน้าหรือหลังไม่ได้นะครับแต่เป็นคลาสสองคลาสสองเนี่ยยื่นได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ยางนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักๆเลยของตัวการแบ่ง คลาสก็คือหนึ่ง คลาสหนึ่งเนี่ยของ SORRCA เนี่ยฐานล้อเอ้ยไม่ใช่คลาสหนึ่งคลาสหนึ่งของ SORRCA เนี่ย ความ เส้นผ่านศูนย์กลางของยางไม่เกินหนึ่งร้อยหกนะครับคลาสสองไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าคนที่เอารถมาแข่งคลาสหนึ่งเนี่ยจะมาแข่งคลาสสองด้วยก็ได้นะครับเผื่อ อยากจะเพิ่มความท้าทายนะครับ แล้วก็ยี่สิบนะครับตัดแต่งดอกยางได้นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ด แก้มยางด้านหน้าเนี่ยห้ามยื่นออกจากแนวความกว้างของห้องโดยสารอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราแต่งรถแล้วก็อีตัวเราตัด บอดี้ข้างหน้าเนี่ย แล้วยางเราก็ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือแนวความกว้างของห้องห้องโดยสารเนี่ยนะครับ ก็คือ ตรงส่วนด้านในของแก้มยางเนี่ย ต้องไม่ไม่ยื่นออกมาอย่างนี้มันต้องแบบมองมองจากมองเล็งจากตรงนี้มันต้องพอดีกันอย่างนี้นะครับหรือว่าลึกเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าห้ามห้ามยื่นออกมานี่เฉพาะล้อหน้านะครับล้อหลังไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ สรุปว่าแก้มยางด้านในนี่นะครับด้านในคือล้อพวกนี้มันจะยื่นนะครับ แต่ว่าจะยื่นเกินความกว้างของห้องโดยสารไม่ได้นะครับนะประมาณนี้อ่า คร่าวๆนะ ต่อไป ถ้าเป็นกระบะกระบะหลังแบบ tube นะครับต้องมี roll bar นะครับแล้วก็ขายึดโช้คหลังเนี่ยต้องยึดติดกับโครงหลังที่ที่ทำเป็น tube เลยนะครับแล้วก็ tube หลังเนี่ยต้องยาวอย่างน้อยนะครับคาน อย่างน้อยก็คือที่เป็น tube ลงมาอย่างเงี้ย เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย เป็นคลาสสองนะก็คือถ้าเกิดเป็น tube เนี่ยก็ต้องยื่นออกมาเกินกว่า ความยาวของฐานล้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกินออกมานิดนึงอย่างแบบนี้โอเคสำหรับคลาสสองนะครับถ้าเป็น tube อย่างนี้นะใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นป่ะนี่ก็คือความกว้างของกระบะหลังนะครับ ก็ตรงนี้ทำทำตัดให้แคบได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีความกว้างเกินครึ่งหนึ่งของห้องโดยสารนะครับ ก็ สำหรับรายละเอียดของคลาสสองก็ ประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับนี้เป็นกติกาของ SORCA นะครับสำหรับ การ การเขาเรียกมันเป็นกติกาที่ที่กำหนดออกมาเนี่ยแต่ว่าสำหรับผู้จัดในแต่ละที่ในแต่ละแห่งของโลกนี้เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ย จะเอาไปปรับใช้แบบไหนยังไงเนี่ยก็ก็แล้วแต่นะครับหรือว่าไม่ปรับ มีกติกาของตัวเองเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไปเนี่ยก็รับกติกาแบบไหนก็เล่นกันไปแบบนั้นนะครับก็คือกติกาเนี่ยก็มีไว้เพื่อ เอ่อมีมาตรฐานในการเล่นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นบรรทัดฐานว่าเอ้ยมันต้องประมาณนี้รถที่ที่จะไปแข่งขันเนี่ยก็ก็จะได้ มี สมรรถนะหรือว่ามีข้อจำกัดที่มันใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วนะครับก็ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสนุกนะครับก็ขอให้สนุกนะครับไม่ว่าจะเล่นจะแข่งหรือไม่แข่งเนี่ยก็สนุกได้นะครับหรือว่าเอ๊ะเห็นแบบว่าเอ๊ะทำไมกติกามันเยอะจังวะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยอีรถเดิมๆเนี่ยก็แข่งได้เลยนะครับอันนี้เขาเขาออกแบบมา เพื่อจำกัดให้สำหรับคนที่ชอบแต่งเนี่ยแต่งได้ในระดับพอสมควรครับแต่ว่าคลาสสองเนี่ยก็จะมีคะแนนแต่งสเกลเนี่ยเหมือนคลาสหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีข้อแตกต่างตรงที่สเปครถตั้งแต่ตอนแรกก็คือหนึ่งยางนะครับไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ สองก็คือบอดี้ตัดแต่งได้นอกนั้นก็เกือบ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 จะเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเรามีสี่ช่องทางในการรับชมนะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับชื่อ RC Scale นะครับสี่อันเนี่ย ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ เอช ดี Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกฎกติกาคลาสหนึ่งคลาสสองเนี่ยก็ ไลน์ หรือโทรมาบอกหรือว่ามาแนะนำผมได้นะครับก็คือกติกาทุกอย่างเนี่ยก็เราจะทำเพื่อ คนส่วนใหญ่นะครับให้มีความ ความมาตรฐานมากที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อให้ทุกคนเล่นสนุกโดยความเท่าเทียมกันมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับสรุปว่าทำเพื่อความสนุกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ